กราบเรียนเชิญคุณอภิเษก ศักดิ์ทองประธานกรรมการบริษัท กราบเรียนเชิญคุณตรีหญิงอรวรรณอุชีผู้ทรงเป็นคุณสิริชัยชุติพงษ์พิมลให้เกียรติเป็นประธานร่วมพิธีเคารพสิริโสมให้เกียรติเป็นประธานร่วมพิธีเคารพศพเรียบร้อยครับ กราบเรียนประธานร่วมพิธีเคารพศพก็เชิญนั่งเทียบรองครับเป็นมาให้เกียรติเป็นประธานร่วมพิธีเคารพศพก็เชิญนั่งเทียบรองครับ กราบเรียนเชิญคุณรจนาสิริโสมให้เกียรติเป็นประธานร่วมพิธีเคารพศพ
ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น
กราบเรียนเชิญคุณปรีชาธิตานุชิตให้เกียรติเป็นประธานร่วมพิธีเคารพ กราบเรียนเชิญคุณ ประวังวิวัฒน์ศักดิ์ให้เกียรติเป็นประธานร่วมพิธีเคารพศพขอเชิญนั่งเทียบรองครับ เชิญคุณเล็กเปี่ยมมหามงคลให้เกียรติเป็นประธานร่วมพิธีเคารพศพเชิญนั่งเทียบรองครับ ชัยชลีพรานุรักษ์ให้เกียรติเป็นประธานร่วมพิธีเคารพศพ กราบเรียนเชิญคุณกิมเพียงธีระอำนวยกุลให้เกียรติเป็นประธานครับ กราบเรียนเชิญพิพัฒนเลิศมงคลให้เกียรติเป็นประธานร่วมพิธีเคารพศพเชิญนั่งเรียบร้อยครับ กราบเรียนเชิญคุณปวีพรจึงประสิทธิพร เฮงใจเจียงเฮียวเล่ยมีเสกคายเซอร์ซีสือเจียกับซีถีเสือกราบเรียนเชิญคุณสนามทองประกาศิษย์ประธานกรรมการบริษัท SKT Furniture ให้เกียรติ เชิญพลตรีหญิงอรวรรณอุดชินผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานกระทรวงกลาโหมกราบเรียนกวีสิริโสมกราบเรียนเชิญคุณประวิตรวิวัฒน์ศักดิ์ ครับ ผมกราบเรียนเชิญคุณปรีชาธิตานุชิตกราบเรียนเชิญคุณหนุ่มคนกราบเรียนเชิญคุณสมชัยชลินทรานุรักษ์กราบเรียนเชิญคุณกิมเพียงธีระอำนวยพร้อมเพรียงกันขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ เจียงเชี่ยเฮงหู้ชวงพี่เชงเพ่งเช็คอิวอุยเอ๋อลอยเจียงเชี่ยกักกักจิวอุย จากผู้มีเกียรติทุกท่านโปรดเดินชิดในเข้ามาที่หน้าพิธีด้วยครับเพื่อเป็นการให้เกียรติเจ้าภาพในการร่วมประกอบพิธีเคารพศพโดยพร้อมเพรียงกันทุกท่านกงสี่เฮงหู้เชงเพ่งเช็คอิวเจียเจ็บตังชำเกียอุยเอ๋อลอยชวงพี่ถงเชี่ยจิวอุยกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ
ครับคนละดอกเลย
ถือไว้ก่อนนะครับ
เชิญทุกท่านยกมือไหว้พร้อมกันครับ
ถ่ายรูปก่อน
เกียงเชี่ยชวงที่เฮียงเฮียง
อ่ะเฮียไทยเลย
เดี๋ยวนะครับขออนุญาต
รอสักครู่นะครับ
โอ้ย เอาลงเลย
มันจะถ่ายโค้ง
ทุกท่าน
อ๋อครับครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ถ่ายก่อน ค่อยถ่ายโค้ง ถ่ายหมุน
เอาถ่ายหมุนเลย ปรับได้ ปรับเป็นหมุนเลย อัตโนมัติโอเค
ขอบคุณครับ
ไหว้นะครับ
โอเค
ไหว้เลยครับ
เชิญทุกท่านยกไหว้พร้อมกันเลยครับ
ขอบคุณครับ ไหวเลยครับ
คารวะด้วยผลไม้ เจ้งเหม่งป้อคารวะด้วยประดับเงินประดับทอง ช่วงที่เหม็กเหนียมทุกท่านโปรดก้มศีรษะไว้อาลัย เซ็กเหนียมยุติการไว้อาลัยซีสื่อเจี๋ยห้วยเหม่งป้อเจ้าหน้าที่เผากระดาษเงินประดับทอง ช่วงที่เชงอิ่วเก่งอีจีเซงเฮียงเฮงหู้เสียงเกียงโกไทยอยู่เยี่ยงจือไหนจ่อเชียงเกียชงเก้าตีเก่งสามยกเกียงโลดเจียเลงโดยการนำท่านประธานในพิธีคุณสนั่นทองประกาศสิทธิ์ประธานกรรมการบริษัท SKP Furniture พร้อมด้วยญาติมิตรผู้มีเกียรติทุกท่านขอแสดงความไว้อาลัยต่อผู้วายชนโดยการคำนับ3 ครั้งพร้อมอธิษฐานจิตน้อมส่งดวงวิญญาณคุณแม่จรินวีระพันธ์พงศ์สู่แดนสู่ขาวดีเอกยกเกียงคำนับครั้งที่หนึ่ง จ่ายยกเกียงคำนับครั้งที่สอง สามยกเกียงคำนับครั้งที่สามโลยเซงข้าวเจอข้าวหวงข้าวเสียเสร็จพิธีบุตรธิดาขอขอบคุณทุกท่านครับที่กรุณาได้ไป
เสร็จแล้วครับ
หันหน้าตรงกลับ
สื่อครับ
ลูกหลาน
สี่ครั้งนะครับ
เชิญข้างหน้า
ถ่ายรูปสองรูปนะครับหนึ่งสอง ถ่ายรูปนะครับหนึ่งสอง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ศิษย์เก่าวัดดิสา
ถือค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะครับ
เฮียหลบนิดนึงจะได้เห็นคน ครับขอบคุณครับหนึ่งสองขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กล้องยังไม่เข้ามาเลยเธอ
เชิญพูดอะไรไหมพูดอะไรหน่อยไหม พูดอะไรหน่อยตรงนี้
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะฮะที่ให้เกียรติมาร่วมงานคุณแม่
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะโชคดีนะ ที่ไปร่วมงาน ไม่ปวดแกเห็นใช่ป่ะ แกเห็นใช่ป่ะเห็นไหมพี่
จ้า
สามสาวเลยเหรอ
จ้า
มีลูกชายเหรอ
ต้องเรียกตีด้วยนะ
มี
ลูกสาวอย่างเดียวเหรอ
จ้า
พี่ชาย พี่ชายสองคน
ครบถึง100 ปีนะครับ ครับ ก็มีบุญก็เรียกว่าคนมีบุญ คุณแม่มีบุญนะครับก็สลับกันไป
เท่ายายเรา
วันนี้ไปง่าย
ยายเราก็94เรายังแข็งแรงอยู่เลยนะ
แล้วอยู่ที่ไหน
ต่างจังหวัด ต่างจังหวัดอากาศ แล้วก็มีบ้านน้าอยู่ข้างหลังเขาเดินไปเดินมาแค่นั้นแหละ
ท่านระวัง